ฮะ
มึงแบนอีวัวดิกูรำคาญ
อีวัวอยู่ไหนอะ
สปิริตเอสสปิริตฮีแต่อะไรสักอย่างอะ
S
หมดเวลาแล้ว
ไอ้เหี้ย
มันชื่อว่าสปิริตเบเกอร์ไม่ใช่เออสปิริต
เจอ ก็ตัว S
มันอยู่ข้างๆอีป้ามันอยู่ข้างๆอีนกเอี้ยงกระต่อยหอยแหกมึงอะ
กูเจอกู นี่ไง บนซ้ายเนี่ยบนซ้าย
เราไม่ใช่ของกูกับของมึงน่าจะไม่เหมือนกัน
อ๋อเหรอ
ไม่รู้กูจะเล่นอันนี้ค่ะเมอร์ต้าจ้า
ไหน เมอร์จี้ นี่ตัวนี้เล่นยากเปล่าวะ เคยเล่นอยู่นานแล้ว
เล่นยากไหมก็ถ้ามือใหม่มากๆว่ามันก็เล่นยากอยู่เนาะ
เหรอกดมาเลย
กูล็อกแล้วค่ะ เมอร์ท่าเมอร์ใจ ยายพีมนี่คือใช้เงินแก้ปัญหาจนเคยตัวนะต้องโดนหยิกเห็นไหมมันเล่นเลยเห็นไหมมันจะมาชนกู
อีกแล้วเหรอ
กูบอกแล้วให้แบนมันน่ารำคาญ
กูแบนไม่ทันกูเพิ่งหาไม่เจอ เฮ้ยอะไรอ่ะ ทำไมเขาเดินอ่ะ
มันมีแบบพาร์ทมีอะไรอย่างเงี้ยละมึง
โอ้โห
เดี๋ยวอมกวยอินวอเกอร์อยู่นะ
ฟังออกมา ไม่มีเลยยืนนิ่ง
ไปสากกระเบือ กูรำคาญยาเคมีที่มันปล่อยอีนี่มามากเลยอะพิษมันน่ะ มันรู้แน่เลยว่ากูเล่นไม่เป็น แต่กูไม่แคร์
เอาพี่ทำไรอ่ะ ใช้เวทมนต์อังกฤษ เพื่อต้องให้เกียรติสนามเลยเฮ้ย
ตรงกลางจะตายแล้วอาตี้มาจัดการมัน
ไปเลย
อาตี้กูตายแล้วโอ้โหกูว่าแล้ว
ชอบอะอาติอุ๊ยไปเลย
มันมาก่อนนะอีวัวมันมาก่อนนะกูเรียกมึงตั้งนานแล้วมึงไม่มาเลย teleport ก็ไม่ใช้
นี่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 
อาตี้อีดอกมึงดูด้วยมีใครมาน่ะ
เออ
เห็นไหมอีวัวจังไรไหมล่ะไม่แบนเป็นยังไงล่ะ วิ่งล่าเลยอีดอก กูไปหาฟาร์มต่อเลยอีสันดานเนี่ย จังไร แล้วมันจะเล็งแบบไปทางอ่ะ นี่ มานี่ตัวไหนตัวไหนตัวจริง ตัวนี้เหรอ
ตัวนี้
อย่าบอกนะตัวจริงอ่ะมันโยนเหรออะไรวะ
หรือมันหลุด
หลุดอะไรไม่หลุด
ไปยัง
อีเหี้ยมันไกลค่ะอุ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
ดูสโลว์ให้ ดี
นี่ยิงชิงต้นไม้ขนลุกมากอีดอกสเต็ป
นี่ และไม่ โอ้ย
ใบค่ะ นี่ double กลืน
เออ
คนลุกว่ากูก็ไม่ธรรมดาเนี่ยกูก็เมนมือท่าได้อยู่นิดนึง
อะไรอ่ะ
ไม่ได้เมนเยอะเมนนิดเดียวพอ ไม่กล้าพูดเยอะ ตีไปเดี๋ยวเขาจะเย็ดกันแล้ว เฮ้ยอาเคมิ นี่ ไปเลยค่ะ นี่เขามาว่ะเขามาว่ะ ปิงเกิร์ฟปิงเคิร์ฟเนี่ยปิงอะไรเนี่ยเขาเลิศเกิน
กดยังไงวะ กด ช่วยด้วย
พี่ปิงอย่านะ
ดูพลังแห่งแสง
มึงกูตีไม่ถึงอีเหี้ย ใครเบียดอะไรกูนักหนาเนี่ย โดนเบียดค่ะใครเบียดเอ่ย พี่ปิงแน่จริงเอาเลยหนูจะวิ่ง มันเอาจริง
ช่วยด้วย
หนูช่วยอยู่
นี่ไง โอ้โหมานาเมด มานาเมด
ยิงอยู่ยิงอยู่แต่ไม่ถึงมีมานากดให้ไหมใครก็ได้
ไม่มีไม่มีไม่มี
เลิ ก
ไม่มี
<laughs> ต่อเลย
หนุ่มเมนเวอร์คนลุกว่ะพี่ไวต้องอยากเลียเม็ดให้เราละ <laughs> ไวๆคือชื่อผัวเขาอีดอก
เนี่ย
ไปก่อนนะมานาเม็ดน่ะ
เฮ้ยพี่กระดูกทำอะไรวะ
เป็นไงล่ะอันสต็อปแล้วค่ะ อาร์ตี้ระวัง
ยิงให้
อาร์ตี้อย่าเผามันเผาอีเหี้ยมันเจ็บ
มันจี้โอ้ยจี้
มึงเข้าไปในบ้านเขาเลยเหรอ
ดูไปละ
ไม่ไปมันลึกเกินออกมา พี่ปี
โอ้ย กูไม่รอดแล้ว ว่าไปไม่รอดไม่รอดแล้ว
มันตีกูไม่ได้ นี่แลกหนึ่งค่ะ ไม่รู้ละกูแลกหนึ่งค่ะ
อู้อะไรอะ
อะไรข้างล่างหรอ
ไม่คือตังอะไรเด้ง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 กันนะ
อันนี้ไงรูนที่เขาไปเก็บรูนในป่า โดนพิษค่ะ ล็อกอะไรอีเดียวกูจะขายทิ้ง กูสู้ได้หมดเลยตอนนี้ใครจะอะไรก็ช่างกูไม่กลัวกูสวยมั่นใจสุดๆ item ชิ้น3มาแล้ว tier 3มาแล้วตี้
ยังไม่ได้สักอันเลย
นี่
ให้คนอื่นก่อนแล้วกัน
กูได้ BKB แล้ว ฉาดทำให้อีเมอร์ท่าดูดพลังชีวิตเหรอดูดเลือดเหรอ ซื้อฉาดมาก่อนเป็นไม่อยู่นี่ว่ะ โอเคอาร์ตี้อย่าเพิ่งบวกกันนะข้างบนอ่ะ
หนุ่มก็บวกกันหนุ่ม ฮะ
พี่ปิงไปช่วยเขาทีหนูมีอ๋อ
กูไม่รอดแล้ว โอ้
จะมี BKB อยู่อย่าเพิ่งนะ
มันโดนดึงอะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพี่ปิงต้องหนีไปพี่ปิงอย่าไปช่วยมัน พี่ปิงแม่พระ พี่ปิงพี่ปิงพี่ปิง
อะไรอ่ะ
BKB ซอนย่าอะไรก็ได้รอดไหม
ไม่มี อุ้ยดูดเลือดดูดเลือดแล้วปล่อยปาก อืม
จบจบ ใช่เรื่องเล่นกับเมอร์ท่าอันดับหนึ่งหรอ อาร์ตี้มาเร็วกูมี BKB อยู่
ไม่
โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย ออกมา ว้ายอีหมูเข้าไปแล้ว
อืมอีเมน ดูพลังแห่งแสง เฮ้ย
ช่วยด้วยช่วยอีเหี้ย ไม่มีใครช่วยกูเลยอีดอก ไม่มีใครมาขัดมาอะไรมันเลยกูงงมากทำอยู่คนเดียว
กูไม่มี skill ขัด
มันมีเฮกไม่มีอะไรหรอบอกให้ออกเฮกมา
ไม่มีเฮกแฟต
ขออันนี้หน่อยจ้าพอดีของฉันเต็มแล้วเอ้ยพอดีฉันไม่มีมานานอ่ะใครมีมานาบ้างขอมานาหน่อยจ้า
ไปเลยจ้า อุ้ยเรื่องทำไมไม่เก็บอ่ะ
ก็เก็บสิ
เอาเลยดีล่ะ
แกยิงอะไรขนาดนั้น ใช่ฉันว่าแกฉันก็ BKB มาเพื่อเพราะฉันกันมัน
กูดาวเดี๋ยว
มานากูจะหมดแน่เลยถ้ากูไฟกันอ่ะ
ไปดิ
กูได้มูลชาร์จละแป๊บนึงกูเอาเฮดกัน
วิ่งไว
พร้อมพร้อม ไปข้างบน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 
เฮ้ย
I'm coming I'm coming
มันไปแล้วมันไปแล้ว
มันป๊อตอะไรอีดอกขึ้นลิงกิ้งสเปียร์แม่งเลยเฮีย
จะเอามานาไหมล่ะเอามานาไหม
เฮียกูตีแรงมาก พร้อมไม่กลัวไม่กลัว
นี่เนี่ย เอาไม่โดนเหี้ย
เว้ย มาเถอะเพื่อนนะขอร้องล่ะ ถ้ากูยืนหน้าหรอกกูเป็น carry นะโว้ย
กูเป็น support อะ
ถ้าไม่ดันมันก็ไม่ได้ขึ้นบ้านนะฆ่ามันก็ได้หรือไปดันล่างก็ได้หรือจะเอายังไง
เฮ้ย
เออเอามัน
ช่วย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 ด้วย ตัวปลอมแน่เลย
ตัวปลอมจะช่วยอะไรอีกนักหนาเนี่ยโว้โห มึงดูกูค่ะมึงดูกูโดนค่ะ เฮียกูยิงแรงมากไส้แตก
เฮ้ยระวัง
โอ้ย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 กูจะตายกูจะตายค่ะพี่ โอ้ย เมื่อกี้กูยิงอีวัวสองนัดหลับเฮียแรงมากว่าช่วยกูด้วย
อยู่ไหนตัวกูอยู่ไหนกูงง
ฉันจะตายแล้วกูไปก่อนแหละ
ไปทำไมล่ะมันตายหมดมันตายหมด จบได้แล้วเนี่ย
กูได้ดูเลือดแล้วโอ้ยเฮียแม่งเมื่อกี้จะตายค่ะ
Maybe it's fate.
เมื่อกี้กูยิงแรงจนตกใจอ่ะกูยิงวัวสองทีอ่ะมึง เลือดเต็มอ่ะบ๊ะหลับ กู
กดอันนี้ด้วยหรือเปล่าถ้า3โมง
เอามาทำบุญเนสมาอะไรเยอะก็จะออกอยู่นะ ฉันยิงแรงมากน่ากลัวมากฉันอ่ะ แกดันบนดันล่างกันเถอะ
Phantom footsteps. Just another bounty.
อาร์ตี้ขึ้นอันนี้ให้หน่อย
อะไร
Lotus Orb
คืออะไรวะ คืออะไร
คือ Lotus Orb มึงพิมพ์ไปเถอะ พิมพ์ว่า Lotus Orb อะเวลากู fight กันมึงกดให้กูกูจะกัน skill หนึ่งครั้ง
It's what not.
แค่นี้นะกระดูกนี่ปะ
ไม่ใช่โลตัสมันอ่านว่าโลตัสเหรอ
อ๋อ
ดอกบัว
เดี๋ยวกูหา
อันนี้ เนี่ยเห็นไหม ฉันจะซื้อเนี่ยเห็นไหมของกูอะเห็นปะ
เออ
เออเวลากูบวกกดให้กูด้วย
ไม่กูมีตังค์พอดีว่ะคุณรวยว่ะ
หยกกูตีแรงมาก
โอ้โห โอ้ไปเถอะไปดีกว่า
มาอยู่กับกูนี่มึงอยากรอดชีวิตอะมึงรู้ไหมกูแรงแค่ไหน มึงดูด้วยกูยิงอะมึงดูกูยิงค่ะมึงดูกูยิงค่ะ BKB กระแทก ตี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 
กูกดให้แล้ว
ดีมากดีมาก
อ้าว
มาซื้อฮีโร่กลับมามาซื้อฮีโร่กลับมา
เหี้ย
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว triple kill แล้ว
มีการให้อีกหนึ่ง
กด ตีดูดเลือด
อ๋อกดแล้ว
ไม่เอาตะคิวแล้ววะเอาสิกลัวที่ไหนอีเหี้ย มึงจะชนเลยนักหนาได้รำคาญเว้ย กูยิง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  slow มัน slow มันกูยิงเอง รำคาญอีวัวนี่หายตัวเก่งมากเลยนะมึงอ่ะ
กูหรือเปล่า
อีดอกกูเลิศเกินอีดอกตัวอะไรไม่รู้ มึงดูกูยิงค่ะมึงดูกูยิงค่ะ
การสกิล
เอาอีกแล้วมึงดูมัน มึงดูมันมาหายตัวใส่เราอีกแล้ว มึงขึ้นอันนี้ดิ A Gem of Two Sight ใครอยู่รอบๆมึงที่หายตัวอยู่เห็นหมด
แป๊บนึงดูก่อน เฮ้ยมาอีกแล้ว
กด Lotus Orb ให้กูด้วยนะเวลาอันนี้ก็ได้
คืออะไร
ไม่เวลากูโดนชนกด Lotus Orb เว้ยกูจะไม่โดนชนค่ะ มันฆ่ากูอีกแล้วไหม ไม่กลัวค่ะ BKB กูก็มีค่ะไอ้เหี้ยอะไรอะ อะไรอะ
ไอ้เหี้ย ไม่ได้ดูตัวเอง
โอ้ยเหี้ยกูยิงเละหมด คือกูฉันเลิศมากค่ะพี่ปิงค่ะ ฉันยิงหีแหก พี่ไวๆจะต้องภูมิใจในตัวฉัน พี่ไวจะต้องอมให้ฉันโอ้ยเดี๋ยว
เหมือนเป็นบ้าเลย
คนดูใหม่ค่ะ สวัสดีคุณ 24th ด้วยจ้า